ก็จะออกแข็งๆมันไม่เหมือน105โบราณของเราแต่ก่อนเนาะ
อืม ผมถามจริงข้าวโบราณเมื่อก่อนหุงแล้วมันหอมตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เป็นข้าวเก่าก็ยังกินได้นะ 2 ปีก็ยัง
อื ม
ใช้ได้แต่เดี๋ยวนี้ปีเดียวมันก็ไปแล้ว
ครับผม
แข็งด้วยแล้วก็
อืม
ความหอมนี่จะไม่มีเลย
อืม
ตั้งแต่ได้พันธุ์ใหม่ๆมานี่หายแล้ว
แสดงว่า น่าจะมีการปรับปรุงสายพันธุ์นะ
ใช่
ทำให้มันแย่ลงนะไม่ใช่ทำให้มันดีขึ้นนะถ้าตามที่ป้าบอกนะอ่า
<laughs> ใช่ แรกๆเกี่ยวมาเนี่ยโหหุงในนุ่มเหนียว
อืม
อร่อย พอไอ้หม้อข้าวเดือดนี่กลิ่นออกมาโอ้น่ากินมากใช่ใช่
หอมจริงๆเลยใช่ไหม หอมเหมือนมะลิเลยนะ
อืมอืม
อ่า ท้อนแสงที่เราเห็นวิบวับวิบวับนี่นะ
อืม ใช่
นี่นะป้า
ใช่นู่นสังเกตว่านกมันจะไปแปลงนู้น
เออตรงนี้ไม่มีสักตัวนะ
ใช่มันลงเยอะนะแต่ก่อนนะต้นยังไม่เอาลงมาปักอ่ะมันก็ช่วยได้ของเขานะ
อ่า อ่า
นะ
ไม่เห็นนกนะป้านะ
จ้า
ใช่ไหม
ใช่ <laughs> แต่แปลงโน้นเน้นแต่หัวนู่น
ไม่มีนะ แปลงนู้นน่ะกำลังลงเลยนะกำลังกินเลยนะ
ใช่ใช่ นกพิราบเยอะด้วย
แล้ว มันบินไปดูนะ
น่ะน่ะนั่น
นู่นนู่น
เออใช่ใช่เห็นไหม
มันบินไปลงที่นู่น
<laughs>
เฮ้ย
มันก็ช่วยได้ของเขาจริง
มันของจริงสิถ้างั้นน่ะ
<laughs>
มันไม่ใช่หลอกคนขายไอ้หลอกคนซื้อนะนี่นะ
ๆอืมไม่หรอก
อ๋อ
แต่ถ้าว่าเวลาเกี่ยวแล้วถ้าเอาขึ้นมาตากตรงนี้เข้าไปมาปักนี่
อ่า
ไล่ไม่ให้มันลงมากิน
อ๋อ ใช้ได้100%แล้วกันโอ้เต็มเลยครับ
เอาใส่ข้าว
อันนี้คือ
อันนี้ก็
วิธีการเก็บเลยนะ
อืม
ยังไงบ้างครับว่า
พับมัดดีๆแน่นๆแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกก็ไปห้อยไว้ในร่ม
อืม
จะเก็บได้นาน
เก็บมาแล้ว10 ปียังไม่มียังไม่ผุยังไม่พังเลยนะ
ใช่ ยกเว้นหนูแทะ <laughs> หนูแทะอันนี้ช่วยไม่ได้จริงๆหนูแทะเราก็
<laughs> อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะ โอ้ มีใครเก็บแบบนี้ไหม
ไม่รู้สิคนอื่นเขา
น้อยนะ อ่า
ส่วนมากจะใส่ถุงไอ้นั่นถุงปุ๋ยอ่ะ
ครับผม
อืม
อ่ะป้าทำไมไม่ใส่ถุงปุ๋ย
ถุงปุ๋ยมันเรามองไม่เห็นแล้วถ้าหนูเข้าก็เสร็จเลย
อ๋อ แต่ถ้าใสๆแบบนี้เรามองเห็นนะ
ผ่านไปผ่านมาก็
ครับผมโอ้
เนี่ยเห็นไหม
ใหม่กิ๊กเลยนะ
<laughs> ตรงไหม
เหมือนของไม่เคยใช้งานนะ
ใช่
อ๋อ
พับแน่นๆแล้วก็มัดแน่นๆเนี่ยเราก็ถือได้สบาย
อืม เนี่ยผู้ชมครับ
<laughs> นี่หนูแทะปีที่แล้วอ่ะ
เก็บ อ๋อป่าด้วย
นั่งปะ ก็มันยังใหม่เสียดาย
เก็บยังไงให้อยู่ได้ถึง10 ปีนะให้พะแยงนะ
ใช่ใช่เราต้องไม่ให้มันโดนแดดแดดนี่แหละสำคัญ ถ้าโดนแดดแล้วผุเลย
อ่า
เนี่ย
โอ้ แบบนี้ดีเลยนะครับนะ
ใช่ตากเสร็จแล้วก็ นี่ขยันจนว่านี่
มันทนจนถึงขั้นต้องปะเลยนะผมว่านะ
<laughs> อืม เสียดายเพราะว่ามันยังใหม่ยังเหนียว
ซื้อมาเท่าไหร่ครับพวกนี้นี่ แพงไหม
แต่ก่อนเท่าไหร่500หรือเปล่า
500 บาทนะ
400กว่าๆหรือ500 ประมาณนี้แหละ
อ๋อ ครับผม
ซื้อเยอะจนจำไม่ได้เขียนไว้อะเขียนไว้ข้างถุงอ่ะดึงออกก็
อืม อืม นี่คือข้าวหนีน้ำหน้าป้านะ ข้าวน้ำท่วมใช่ไหม
จ้า
ข้าวน้ำท่วมนี่ติดเมล็ดไหม
นี่ปีนี้ถือว่าสวยกว่าทุกปีแล้วนะนี่
ทำไม
เพราะว่าไม่รีบไม่ขาว
ไม่รีบไม่ขาวอ๋อ
รีบน้อย
รีบน้อย
แต่ปีที่แล้วนี่ไม่ไหวมีแต่รวงขาว
เป็นยังไงครับ มีแต่รวงขาวบ่อ๋อ
<laughs> ปีที่แล้วขาวเยอะ
ครับผม ตกลงเนี่ยข้าวที่มันแช่น้ำนี่มันมีเมล็ดได้ด้วยใช่ไหม
ใช่
เห็นบางคนบอกว่าถ้ามันแช่น้ำก็คือมันจะ
ไม่อันนี้มันลมตอนหลังน้ำมาไง
อ๋อ
มันใส่น้ำนมก่อนแล้ว
ครับผม
ใช่
ปลูกข้าวปีนี้ลงทุนไปเท่าไหร่แล้วครับ
ปุ๋ยมันหมดเท่าไหร่15กระสอบไหมพ่อ มันตกเฉลี่ยแล้วตกไร่ละ1กระสอบ
อ่า
เพราะว่าเราใส่รอบเดียว
ครับผม ได้จดบันทึกค่าไถค่าอะไรไหม
ค่าไถก็ทั้งหมดมัน17ไร่
อ่า
ไถไร่ละ200 เท่าไหร่พ่อ200
200
200 200ใช่ไหม230 230ค่าไถจ้ะต่อไร่
230 ต่อไร่นะ
จ้ะ
มีค่าอย่างอื่นอีกไหมครับ
ค่าเกี่ยวไร่ละ500
ค่าเกี่ยวไร่ละ 500
อุ้ยมะลิใหญ่มัน600ไม่ใช่บอกพ่อ
อ๋อราคาแตกต่างกันด้วยเหรอ
แตกต่าง
เฮ้ยมันก็ข้าวเหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันก็ขอ15เขาได้เกี่ยวถูกกว่า
อ๋อทำไมล่ะ
แต่105นี่จะขึ้นราคานะเวลาเกี่ยวคนมันแย่งกันรถแล้วมั้ง
โอ้ใช่ใช่
ใช่ คนแย่งกันรถ
ใช่เพราะคนใส่105เยอะ
<laughs> รถน้อย รถเกี่ยวไม่ค่อยจะพอ
อืมอันนี้คือข้าวอะไร
ก็ขอ15
กข15นะ สุกก่อนใช่ไหม
ใช่
อ่าส่วนไอ้ข้าวหนักนี่ยังนะ
อย่างค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นน่าจะเป็นข้าวหนักอะที่เยอะที่สุดแหละผมว่านะ
ข้าวหนักนี่กำลังออกรวงยังไม่หมดเลยปีนี้ไม่เสมอมันเป็นกะน้ำมาช้าหรือเปล่าฝนมันทิ้งช่วงละ
ครับผม
แล้วก็หญ้าก็เยอะด้วย
อืม อันนี้เกี่ยวกี่ชั่วโมงถึงได้เต็มรถไถนี่
เดี๋ยวตอนเช้า เดี๋ยวประมาณ3 โมง
อืม
ก็เสร็จเที่ยงมันแหละ
ครับผม
เนี่ยแค่นี้เสร็จเที่ยง
อืม
มันเกี่ยวได้ไม่เร็วเพราะว่าเราเดินลุยน้ำมาเอาไว้ตรงที่มันไม่จมน้ำอ่ะเนาะเอามาตากไว้อย่างนี้นะเกี่ยวได้พอ
อ๋อ ครับผม
หลายๆกำแล้วก็ขนมาไว้
อืมอืม
เอาขึ้นคันนาน่ะขึ้นมาตาก
ผมใช้คำว่าเก็บเล็กผสมน้อยนะ
ค่ะ
หยิบตรงนั้นหน่อยหยิบตรงนี้หน่อยใช่ไหมอ๋อคือไม่ปล่อยให้มันสูญเสียเลย
ใช่
มันก็ต้องขยันแล้วเนาะ
จ้าจ้ะถ้าเราปล่อยให้มันสุกงอมกว่านี้มันจะไม่ได้นะรวงมันจะไปก่อน
อ๋อ
<laughs> เนี่ยมันจะแห้งแล้วมันจะหักแบบนี้ ทำแช่น้ำนานๆมันจะเปื่อย้ไปเลย
โอ นี่เห็นกับตาเลยนะนี่
จ้าจ้า
อันนี้คือแห้งนะ
จ้า
สุกไปแล้วก็เม็ดร่วง
สุกแล้วแห้งคอร่วงหักหายไปเลย
อ๋อต้องขนาดไหนถึงจะพอดีครับ
ก็ประมาณนี้แหละนี่ถือว่าสุกจ้ะสุกอันนี้เกี่ยวได้แล้ว
สีเขียวๆหน่อยนะ อ๋อ
ถ้างอมกว่านี้จะเอาไม่ทันเนี่ยถ้าต้นจะขึ้นเหลืองๆแบบนี้มันจะหายไปเลย
ครับผม หมดสิทธิ์เลยนะ
จ้ะ
ได้แต่ฟางให้วัวจริงๆนะ
<laughs>
<laughs>
ปีนี้ถือว่าสวยสุดแล้วนะนี่ที่เราเกี่ยวมาเนี่ย
จริงนะ อ้าวเยอะ
เพราะว่าทุกปี <laughs> มันจะมีแต่รวงขาว
อ๋อ
มันก็เป็นกับฝนฟ้าด้วยแหละเนาะ
ครับผม
จ้ะ
อืม ปีนี้สวยที่สุดแล้ว
อันนี้ได้เอาทันแหละถือว่าดีที่สุดแล้วแหละ
อืม
ไม่ใช่มันท่วมเพราะอะไรหรอกมันไม่มีที่ระบายน้ำแบบ ก็ออกไปอยู่กันเยอะแถวทุ่งนาแล้วเขาถมดินน่ะ
ถมสูง
จ้ะจ้ะถมสูงกั้นเราไว้อย่างนี้น่ะมันก็ระบายไม่ได้
อืม อืม ครับผม
มันไม่ใช่ท่วมธรรมชาติหรอกอันนี้มันท่วมไม่มีที่ระบาย
อืม
เวลาตีแล้วเนี่ยเวลาเราเอาไป สีน่ะข้าวสารจะสวยมากเลยนะ
เนี่ยนะ
ถ้าตากแห้งแล้ว เม็ดจะใส
ใสเลยใช่ไหม
อืม
ไอ้เหี้ย ใสเหมือนข้าวที่เขาทำโฆษณาเลยนะ
อืมอืมอืม
อ่าหอมด้วยใช่ไหม
จะไม่หักใช่ใช่ มะลิที่ไอเนี่ย15กข15นี่มันจะหอม
อ๋อ
ไอ105ที่ว่ามันได้พันธุ์ใหม่ๆมานี่มันกลายพันธุ์หรือเปล่า
ไม่ดีเท่าไหร่นะ
ช่วงแรกๆในหุงจะเหนียวนุ่มอร่อยแต่พอสักครึ่งปีไปแล้วเริ่มแล้วทีนี้จืด
อืม ครับผม
แล้วก็จะออกแข็งๆมันไม่เหมือน105โบราณของเราแต่ก่อนเนาะ
อืม ผมถามจริงข้าวโบราณเมื่อก่อนหุงแล้วมันหอมตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เป็นข้าวเก่าก็ยังกินได้นะ 2 ปีก็ยัง
อื ม
ใช้ได้แต่เดี๋ยวนี้ปีเดียวมันก็ไปแล้ว
ครับผม
แข็งด้วยแล้วก็
อืม
ความหอมนี่จะไม่มีเลย
อืม
ตั้งแต่ได้พันธุ์ใหม่ๆมานี่หายแล้ว
แสดงว่า น่าจะมีการปรับปรุงสายพันธุ์นะ
ใช่
ทำให้มันแย่ลงนะไม่ใช่ทำให้มันดีขึ้นนะ
<laughs>
ถ้าตามที่อาป้าบอกนะอ่า
ใช่ แรกๆเกี่ยวมาเนี่ยโหหุงในนุ่มเหนียว
อืม
อร่อย พอไอ้หม้อข้าวเดือดนี่กลิ่นออกมาโอ้น่ากินมากใช่ใช่
หอมจริงๆเลยใช่ไหม หอมเหมือนมะลิเลยนะ
อืม
อ่า เขาถึงบอกว่าเป็นข้าวหอมมะลินะ
แต่ครึ่งปีเนี่ย <laughs> เริ่มแล้ว
อ่า
เริ่มจะเปลี่ยนแล้ว
โอ้อาตาฟาดได้ฝีมือมากเลยนะเมื่อกี้นะ
<laughs>
อันนี้เขาเรียกว่านวดข้าวแบบโบราณแล้วกันนะ
เออ ทำแบบโบราณ
อืม แป๊บเดียวเองนะเสร็จนะ
ไม่ทำแล้ว ถ้าคนไหนเขาแรงดีๆเนี่ยเขา เนี่ย เป็น10 กรัมเลยมั้งเออตีทีเดียวอ่ะ
อ่า อ่า
ถ้าจะคลี่เชือกออกให้มันกว้างๆ
อ่า
เออเขาก็จะ
อ๋ออัตราเก๋แล้วก็ตามสภาพนะ
<laughs>
อ๋อ ข้าวนี่ทำแล้วไปขายที่ไหนครับอาป้า
ขายแต่สำโรงทาบนั่นแหละ
ไม่เคยมีตลาดข้างนอกเลยบ่
ไม่มี
ผมถามจริงนะ ชาวบ้านเรานะ ถ้าสีไม่ขายเป็นข้าวเปลือกอย่างเงี้ยได้ราคาสักเท่าไหร่ถึงจะพออยู่ได้นะ
ถ้าว่า ข้าวแห้งนะ
อืม
ถ้า15 บาทขึ้นไปนี่ก็โอเคอยู่ ถ้าต่ำกว่านั้นนี่เราจะขาดทุนเพราะว่าปุ๋ยมันแพง
อืม
ถ้า15 บาทขึ้นนี่ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่แล้ว
ครับผม
จ้าจ้า แต่ว่าถ้าข้าวแห้งอ่ะ11 12แบบนี้ว่าไม่ไหวแย่แย่
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
ปีนี้รู้ราคาข้าวแล้วหรือยัง
ยัง
จริงๆมันน่าจะรู้ราคาข้าวนะก่อนที่จะให้ชาวบ้านไปเอาไปขายนะ
<laughs>
มันควรที่จะมีตลาดกลางนะ
ใช่
อ่าอันนี้ให้เหมือนให้ชาวบ้านเขาขนไปแล้วนะ
<laughs> คนไปแล้วก็ต้องขาย
อ่าใช่ไง ขนไปถึงโรงสีแล้วอ่ะ
<laughs> ต้องขาย
ก็ต้องขายอ่ะจะมีใครขนกลับมาคืนไหมล่ะ
ต้องขาย คนกลับก็จ่ายค่ารถคนเหมือนเดิม <laughs> ก็ต้องขาย
ใช่ครับเออ จริง จริงๆควรที่จะมีราคากลางให้นะ
ใช่
บอกมาเลยว่าข้าวปีนี้ซื้อเท่าไหร่
อืม
สายพันธุ์นี้เท่าไหร่
อืม
สายพันธุ์นี้เท่าไหร่
เอาราคาแน่นอนไว้เลยเนาะให้มันรู้
ใช่ ครับผม
เปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นขนาดนี้
ส่วนจากความชื้นก็วัดกันไปเลยเนาะ
อืมอืม
ให้มันเป็น standard อะ ไม่ใช่มาไอ้ตรงนี้ซื้อแพงไอ้ตรงนี้ซื้อถูก
แล้วแต่เลยทีนี้
ใช่ครับ บางคนอะขายไปในเมืองนะบางคนไปขายที่ร้อยเอ็ดอะไรเงี้ยมันก็อือหือมันสงสารชาวบ้านนะ
ใช่ <laughs>
แทนที่จะขายใกล้ๆบ้านไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเยอะ
ใช่
อันนี้คือไม่ใช่ว่าตีเสร็จแล้วก็จะเอาเข้ายุ้งเลยนะ
ไม่ไม่สองเดทอย่างน้อยเพราะว่าข้าวมันยังสดมากเลย
อ๋อ
เนี่ยมันยังสดมาก
ป้าแกะให้ดูสักเม็ดหนึ่งได้ไหมอยากจะเห็นจังเลย
แกะช่วงนี้มันจะนั่นไหมเนาะเออนี่ ได้ละ
โอ้ เม็ดขาวอย่างนี้เลยนะ
อืม
อ๋อ
ถ้ามันแห้งมันจะขาวใส
ถ้าแห้งจะขาวใสกว่านี้นะ
อืม
ใสเป็นเหมือนกระจกเลยใช่ไหม
อ่าจะใสเราตากได้อ่ะเออ
อ๋อ
นี่ก็ถือว่าดีแล้วแหละ
ครับผม
จ้ะ
ทำไม คิดยังไงว่าต้องตากสักสองแดดถึงจะพอดีอะป้า
ก็ เราตากบางเราไม่ได้ตากหนา
อ๋อ
เราตากเอาว่าเราเก็บได้อย่างนี้ค่ะ
ครับผมไหนตาไม่รีบเป็นยังไง
มัน ไม่รีบมันไม่
อ๋อ <laughs> มันมีรวงอยู่นะแต่มันไม่มีเม็ดให้นะ
เออใช่
แล้วก็ตีไม่ออกด้วยไอ้ยะ
ตีไม่ออก แต่วัวชอบชอบนะเนี่ย
นี่นะอ๋อ
เออวัวชอบ วัวมันแย่งกันกิน <laughs> มันหอมดิ
จริงนะป้าอ๋อ เดี๋ยวเราดูนะ
<laughs>
เดี๋ยวเราป้าจะเอาไปให้วัวแล้วกันนะ
วัวมันฉลาดด้วยนะมันจะกินแต่ช่วงรวงๆอ่ะมัน
อืม ครับผมโอ้ใสนะผู้ชมครับเนี่ย
ยังไม่ได้ตากแดดเลยนะนี่
ถ้าตากยิ่งตากยิ่งใสว่างั้นเถอะอ๋อ
ใช่ใช่ จะสวยสวย
อันนี้คือข้าวหอมมะลิจังหวัดสุรินทร์นะ ของแท้แน่นอน 100% นะ
แน่นอน100%
โอ้รวงสวยเลยนะป้านะ
ใช่
ปีนี้หายเหนื่อยนะผมว่านะคนทำนานะ แต่ยังไม่รู้ราคาข้าวนะไม่รู้ว่าจะกำไรหรือขาดทุนนะ
ใช่ใช่ เรายังไม่รู้ราคาแน่นอน
แต่เรารู้ว่าเรามีข้าวกินแน่นอน มีไหม แบบว่าทำไปแล้วขาดทุนเนี่ย ครับป้า
มัน อันนี้ถ้าจะว่าขาดทุนมันก็ แล้วแต่อันนั้นด้วยแหละฝนฟ้าอากาศอย่างว่าแหละ
อ๋อ
ถ้าปีไหนฝนดีอ่ะมันก็ได้
ครับผม
ถ้าปีไหนมันแรงทิ้งช่วงนานๆนี่มันก็เสียเยอะ
อืม
เราจะคุมหญ้าไม่ได้เลยอย่างนี้เนาะ
หญ้านี่คือตัวการสำคัญเลยนะ
ใช่แล้วก็ถ้ามันขึ้นห่างๆนี้เราก็ไม่มีโอกาสได้ซ่อมเพราะว่ามันไม่มีน้ำถ้าฝนมาดีเราก็ได้ซ่อม
อ๋อครับผม อันนี้หว่านมือใช่ไหม
ใช่
เคยคิดอยากจะ
เขาไถเองด้วยนะนี่แปลงนี่นี่
อืม ไม่เคยคิดอยากจะทำนาหยอดเหมือนเขาไหมเคยได้ยินนาหยอดไหม
เคยเห็นอยู่ เคยได้ยินเคยเห็นอยู่
อ๋อ
ที่เขาหยอดเป็นแถวอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
รถหยอดนะ
อยากลองดูไหม
มันสวยนะ
สวยแล้วเขาว่าประหยัดพันธุ์ข้าวด้วยนะ
กอใหญ่ด้วยนะ ใช่กอใหญ่ด้วยแล้วก็หญ้าจะไม่ขึ้น
อ่า ใช่
เห็นมาแล้ว
อ่า
แต่แถวเราอ่ะมันทำยากแหละแปลงก็เล็กๆอ่ะ
อืม
รถมันเข้ายากแหละ <laughs> มันแปลงนาเราอ่ะส่วนมากมันยังเขายังไม่ได้ปรับกันเนาะ
ครับผม ถ้าทำใหญ่ๆน่าจะดีนะ
แต่ของเราเองเนี่ยมันจะกว้างกว่านี้อีก
นี่ของอาป้าเหรอ
ไม่อันนี้ของน้องสาวแต่นี่ป้านี่แหละปรับให้เขา
ไอ้สะท้อนแสงนั้นใส่ทำไม
ก็ว่าไล่นก
รายได้จริงไหม
ก็มันก็ช่วยได้นะ เห็นมันลงห่างๆอยู่นะ
เอาจริงๆนะ อ๋อ
ก็ว่านกมันจะมองไปแล้วมันแสงมันจะโดนตามันจะหนี
อ่า
โน่นมันไปแปลงโน่นนะนกก็สังเกตอยู่เหมือนกัน <laughs> น้องมันสั่งมาน่ะมันไล่นกเขาว่ะ
อ๋อ แล้วหนึ่งนะผู้ชมครับ สั่งมาจากเน็ตเลยเหรอ
เออจ้ะ
อ๋อ
น่ะ
แล้วหนึ่งนะ ไอ้สะท้อนแสงที่เราเห็นวิบวับวิบวับนี่นะ
อืม ใช่
นี่นะป้า
ใช่นู่นสังเกตว่านกมันจะไปแปลงโน่น <laughs>
เออตรงนี้ไม่มีสักตัวนะ
ใช่มันลงเยอะนะแต่ก่อนนะต้นยังไม่เอาลงมาปักอ่ะมันก็ช่วยได้ของเขานะ
อ่า อ่า
น่ะ
ไม่เห็นนกหน้าป้านะ
จ้ะ
ใช่ไหม
ใช่ <laughs> แต่แปลงโน่นเน้นแต่หัวโน่น
ไม่มีนะ แปลงนู้นน่ะกำลังลงเลยนะกำลังกินเลยนะ
ใช่ใช่ นกพิราบเยอะด้วย
แล้ว มันบินไปดูนะ
น่ะน่ะนั่น
นู่นนู่น
เออใช่ใช่เห็นไหม
มันบินไปลงที่นู่น
<laughs>
เฮ้ย
มันก็ช่วยได้ของเขาจริง
มันของจริงสิถ้างั้นน่ะ
<laughs>
มันไม่ใช่หลอกคนขายไอ้หลอกคนซื้อนะนี่นะ
อืมไม่หรอก
อ๋อ
แต่ถ้าว่าเวลาเขียวแล้วถ้าขึ้นมาตากตรงนี้เข้าไปมาปักนี่
อ่า
ไล่ไม่ให้มันลงมากิน
อ๋อ ใช้ได้100%แล้วกันโอ้เต็มเลยอะป้า
ใช่ใช่น้องสาวแหละมันดูในโทรศัพท์
อ่า
เห็นแล้วก็ทดลองสั่งดูสิเขาว่า
อ๋อ เท่าไหร่อะป้า
ไม่รู้สิเขาเป็นคนสั่งมาปัก นี่เขาก็ไปทำงาน
อืม ครับผม